สูตรนี้อร่อยเข้มข้นที่สุดเลยตั้งแต่เคยทำฉู่ฉี่มา เพื่อนๆเคยเป็นกันบ้างไหมคะ เวลาที่หิวมากๆ เราก็มักจะเพี้ยนเพี้ยนในการปรุงรสชาติอาหาร <laughs> ขอขำตัวเองหน่อยค่ะ แพลนเอาไว้ว่าจะทำฉู่ฉี่ปกติเลย ทำไมตอนท้ายออกมาก้ำกึ่งเมนูพะแนงยังไงอย่างนั้นเลยค่ะทุกคน เพื่อนๆลองดูนะคะ ลองจับคลิปโป๊ะของซาร่าดู ฉู่ฉี่ที่ไหนเขาจะใส่ถั่วลิสงกัน ซาร่า <laughs> ใจลอยไปถึงไหน ทำกับข้าวตอนหิวมากๆค่ะ หลังจากที่เสร็จงานทำขนมไข่ให้กับลูกค้า ปรากฏว่าปาเข้าไปบ่ายสามก็แล้วค่ะ สี่โมงก็แล้วค่ะ ตัวเองเป็นคนที่ว่าจะต้องปิดปากมื้อเย็นไม่เกินห้าโมงเย็น ลองไปชิมรสกันค่ะทุกคน จะบอกว่าอร่อยเฉยเลย ใครที่ไม่ชอบทานปลานิลก็สามารถใช้ปลาที่ชอบได้เลยค่ะ เพื่อนๆจะสังเกตว่าซาร่าชอบปรุงรสชาติของอาหารด้วยกับน้ำตาลมะพร้าว ตัดด้วยน้ำตาลทรายเพียงเล็กน้อย เนื่องจากเป็นคนที่ชอบให้รสชาติอาหารมีความหวานแบบสองแบบ หวานสองแบบคืออะไร การที่เราปรุงอาหารด้วยกับน้ำตาลทรายเพียงอย่างเดียว จะให้รสชาติความหวานของอาหารแบบแหลมๆ น้ำตาลทรายเท่ากับความหวานแหลมค่ะ ส่วนความหวานที่ได้จากน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บ การปรุงอาหารด้วยน้ำตาลมะพร้าว จะทำให้อาหารมีรสชาตินัวดีขึ้นมาค่ะ ถ้าใครที่ไม่เคยทำอาหารใส่น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บ ก็ลองปรุงดูนะคะ แล้วจะติดใจค่ะ หากเพื่อนๆชอบสไตล์การทำอาหารแบบซาร่าพาเข้าครัว เพื่อนๆสามารถกดติดตามซาร่าพาเข้าครัวได้ทุกช่องทาง จะไม่พลาดการแบ่งปันคลิปดีๆ แชร์ได้ แชร์ เซฟได้เซฟนะคะ แล้วพบกันในเมนูหน้าค่ะ